สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะช่อง แม่ติ๋มบ้านสวนจ้ามื้อนี้แม่ติ๋มบ้านสวนสิพามา เบิ่ง พ่อครูอนุพล เพิ่นมาซ่อมแซม ปลาจ้ะหลังจากเพิ่นปั้นปลาเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ก็มีลูกหลานเด็กน้อย มาเหยียบขีบปลาหักคอหลอจ้ะพี่น้องขึ้นเหยียบท้ายรูปนี่แหละที่พ่อครูเพิ่นก็เลย เออมีคนมาบอกว่ามีคนเหยียบขีบปลาหักก็เลยมา ซ่อมแซมเฮ็ดใหม่ค่ะพี่น้อง ก็เลยเอาปูนมาผสมเฮ็ดใหม่ พี่น้องลูกหลานเอ้ยจังไดก็ดูแลซอยกันเด้ออนุรักษ์ซอยกัน อนุรักษ์ดูแลซอยกัน เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เราเพิ่นบ่ได้มา เอาขายหยังมีจักเม็ดนี่เพิ่นก็มาเฮ็ดเพื่อแบบ เอ่อโรงเรียนเป็นส่วนร่วม เพิ่นเอาเวลาของเพิ่นเสียสละมาเฮ็ดเป็นส่วนร่วมเพิ่นบ่ได้มีค่าใช้จ่ายบ่ได้มีค่าแรงงานจักเม็ดเพิ่นก็มาซอยเฮ็ด แล้วลูกหลานก็อย่าพากันมาเหยียบมาให้มันแตกมันหักเด้อต่อไปเด้อบัดนี้เพิ่นมาดูเพิ่นมาซ่อมแซมให้แล้ว นี่ก็คือผลงานของพ่อครูเนาะค่ะเนาะ พ่อครูอนุพลน่ะโรงเรียนเก่าเพิ่นที่เพิ่นมาเคยมาสอนอยู่นี่ เบิ่งความงามเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดให้งามงาม ปั้นปลา ปั้นปลาข้าว ใหญ่ปลาชะโดแล้วก็ปลาตอง เพิ่นก็เคยสอนอยู่นี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มีความฮัก เพิ่นฮักออกมาอีกแล้วจ้ะ เหมือนกับว่าเหยียบนั่นล่ะ ก็แล้วขีบมาทุบแตกใหม่เฮ็ดใหม่หมดจ้ะพี่น้อง นี่ อันนี้สิใส่ได้อยู่มั้ง ได้เฮ็ดใหม่อีกเลยค่ะ
ทุบเหล็ก
ทุบเอาเหล็กมันคือเก่าเพราะว่ามันมี โค้งมันอยู่ทางในอยู่
มีเหล็กมีลวดมัน
น้ำหนักเนาะก็สิเหยียบลงไปก็สิหัก แน่นอนเลยว่าเหยียบ ลูกหลานอย่าหาทำเด้อจ้า อืม เพิ่นก็มา ปรับปรุงให้ เพิ่นสร้างสรรค์เพื่อความงามเพื่อ ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งแต่ลูกหลานอย่ามานั่นได้ต่อไปเด้อ เพิ่นก็เคยเป็นครูบาอาจารย์สอนอยู่โรงเรียนนี้เพิ่นก็คิดถึง เอ่อด้านศิลปะ อยากให้ลูกให้หลานได้ชมได้เบิ่งค่ะคันอยู่ประจำเพิ่นก็จะได้ปั้นประจำอันนี้เพิ่นได้ออกจากโรงเรียนไปแล้วเพิ่นก็ได้เป็นข้าราชการบำนาญแล้ว เพิ่นก็ สิบ่ค่อยมีเวลามาเฮ็ดมากมายปานคืออยู่ประจำเนาะจ้ามิฉะนั้นล่ะลูกหลานก็อย่าพากัน มาทำลายเด้อจ้าเด้อ ปลาขาวใหญ่เฮาพุ่น เพิ่นเฮ็ดไว้หลายอย่างนะคะเดี๋ยวแม่ติ๋มสิพามาเบิ่งไหลายจ้า นี่คือไหลายบ้านเชียงอยู่ข้างกันจ้ะพี่น้อง อยู่ข้างกันเลยนี่ ปั้นเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่คือผลงานฝีมือของอาจารย์อนุพลคำพิมานจ้ะ ที่เพิ่นเคยสอนอยู่โรงเรียนบ้านท่าช่วง อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีค่ะเพิ่นเคยมาสอนอยู่นี่เนาะเพิ่นก็เกษียณได้ สามปีแล้วจ้ะเพิ่นก็มา มาเฮ็ดให้โรงเรียนค่ะพี่น้อง มาเฮ็ดให้โรงเรียนให้ให้ดูดีค่ะให้ดูดี คือบุคลากรที่เป็นศิลปะนี่ค่ะได้เกษียณไปแล้วก็สิได้ห่างเหินโรงเรียนแม่นบ่ค่ะแต่คุณครูอนุพลเพิ่นก็ยังคิดถึงโรงเรียน ยังอยากจะให้ โรงเรียนมี สิ่งจบๆงามๆ อยู่ในโรงเรียนให้เป็นที่ประทับ ตาประทับใจของคนที่เข้ามาโรงเรียนเพิ่นก็อยากสร้างไว้เฮ็ดไว้ โดยบ่มีค่าใช้จ่ายหยังแม้แต่นิดเดียวสำหรับของเพิ่นเอ่ย หมายถึงว่าบ่ได้จ้างเพิ่นนะนะ บ่ได้ใส่จ้างบ่ได้ค่าแรงหยังจักเม็ดเพิ่นเฮ็ดด้วยใจของเพิ่นเพิ่นก็ลงทุนของเพิ่นเอง ด้วยทั้งแรงใจแรงกายแรงทรัพย์เพิ่นเฮ็ดเองค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่หวังสิ่งตอบแทนหยังเพิ่นต้องการให้ โรงเรียนเฮา มีงามๆมีสิ่งดีๆงามๆแล้วค่ะเนาะ ขอให้ลูกหลานอย่ามาทำลายเด้อจ้า ก็แล้วไปแต่โดนแล้วล่ะพี่น้อง แต่ ก็ลูกหลานมาทำลายเพิ่นก็เลยมาซ่อมแซม พูดอันนึงค่ะ ไดโนเสาร์เราพูดไดโนเสาร์ของผลงานของอาจารย์อนุพลเพิ่นก็ปั้นไว้ ตัวบักใหญ่ค่ะพี่น้องเอาไว้ถ่ายลูกให้หลานเด็กน้อยเด็กเล็กเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อืมพูด ตัวบักใหญ่สูงจนขึ้น แต่มันก็มีอยู่พูนอยู่ข้างๆกันตูบตูบพระพุ่นเก่าพุ่นมันก็สิมีกวางอยู่ค่ะพี่น้องแต่กวางก็ ก็ก็ถือถือแบบ หักไปแล้วค่ะ ยังบ่ทันได้มาเฮ็ดหยังดอกครับ ก็เสียดายอยู่ค่ะพี่น้อง เหลือแต่ที่ตัวตนก็คือตัวไดโนเสาร์กับอันนี้เฮ็ดใหม่ มันสิเป็นจุดเช็คอินของโรงเรียนเป็นสถานที่สวนหย่อม เป็นที่ถ่ายรูปเป็นที่ คือเขามามันจะประทับใจเลยนะคะเนาะเห็นรูปปั้นงามๆค่ะพี่น้อง ควบคู่ไปกับไหลายบ้านเชียง ไหลายบ้านเชียงมรดกโลก บ้านเชียงคือลักษณะนี้แหละค่ะพี่น้อง มรดกโลกบ้านเชียง ผู้ใดสนใจเกี่ยวกับการปั้นศิลปะจังซี่ก็ทักแชทมาได้ค่ะเด้อทักเข้ามาหาคุณครูนพลเพิ่นสามารถให้รายละเอียดได้ค่ะสอบถามหยังก็ได้ค่ะว่าจังใดเฮ็ดจังใดเพิ่นมีความสามารถด้านนี้แล้วก็มีพรสวรรค์ สำหรับการเฮ็ดศิลปะทุกๆอย่างทุกชิ้นทุกงาน บ่ว่าสิเป็นการปั้นรูปหรือว่าการเขียนตัวหนังสือ หรือว่าการทุกอย่างล่ะค่ะที่เกี่ยวกับงานศิลป์เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ เพิ่นมีพรสวรรค์ด้านนี้แล้วก็มีความสามารถ พร้อม บรรยากาศดีค่ะขยำเช้าหลังจากคุณครูนพลเพิ่นก็ออกกำลังกายเรียบร้อยค่ะ ตื่นขึ้นมาก็ฟิตร่างกาย ไม่ยอม ไม่ยอมแก่ค่ะพี่น้อง บ่ยอมให้ อยู่ใต้ภายภายใต้โรคภัยให้มันคุมมาเฮาเฮาต้อง เก่งกับมันโดยการออกกำลังกายเสร็จ เรียบร้อยเพิ่นเพิ่นก็ได้โอกาสมาเฮ็ดอันนี้ มาแม่นสิได้มาทาสีใหม่อยู่บ่ตู้
ท่าเนาะ
อืมแล้วก็สิได้
แล้วเบิดพุ่นล่ะ
บัดนี้หลังจากนั้นก็สิได้มาทาสีอีกคือเก่าเด้จ้ะพี่น้อง
ท่าสิ มันก็แล้วแล้ว
ก็สอบถามเพิ่นค่ะ เพิ่นถามกันได้เนาะใน YouTube คุยกัน ประมาณจักมื้อจังสิได้มาเฮ็ดอัน ทาสีได้ จ้ะ
มื้ออื่นมื้ออื่นเช้าพุ่นล่ะ
คุณครู มื้ออื่นเช้า คือปูนมันแห้ง ว่ามื้ออื่นเช้าว่าซั่น นี่ล่ะค่ะ หน้าตาเพิ่น เพิ่นก็เกษียณได้สามปีแล้วค่ะ จากโรงเรียนนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดด้วยใจ ทำด้วยใจก็เฮ็ดคีบคือเก่าค่ะฮักทั้งสองคีบเลยจ้ะพี่น้อง ดื้อบ่ค่ะพี่น้อง ลูกหลานก็ได้ ดื้อ ดีนะว่าเฮ็ดกี่คีบใหญ่ทั้งบนหักพร้อม คล้ายๆว่านั่งนั่งรูปปลาถ่ายรูปนั่นล่ะ แน่นอนเลย ก็สิไปเหยียบ เหยียบสองทาง คนหนึ่ง เฮ็ดสร้างแปลง
ขึ้นขี่ขึ้นขี่แล้วหยอกกัน
ขึ้นขี่แล้วเขาก็ขาเขาก็ต้องเหยียบอยู่แล้วทั้งใต้ค่ะ
อืมขึ้นเหยียบ
อืมขึ้นเขานั่ง
หยอกกัน
นั่งปลาหั่นล่ะนั่งปลาถ่ายรูป ผู้หนึ่งสร้างผู้หนึ่งแปลง
บัดนี้เฮ็ด บัดนี้เฮ็ด ติดพื้นไว้มันสิแข็งแรง
เออ
แต่ว่าก็สิบ่งามคือเก่า
วันนี้เพิ่นสิยึดใส่พื้นว่าซั่น
มันมันลอย
ย้านเขามาเหยียบอีก
มันมันลอย
อืม
มันลอยมันได้ หัก แบบนี้สิเฮ็ดติด
บัดนี้เฮ็ดติดพื้นไว้ โรงเรียนของเฮามันก็ กว้างใหญ่นะคะพี่น้องบรรยากาศก็ดี มันก็มีหม้องออกกำลังกายพู้น สถานที่ออกกำลังกายก็ดีค่ะพี่น้อง ก็มีคนมาออกกำลังกายตลอด ลูกหลานก็มาออกกำลังกายผู้เขาเจ้าบ่เฮ็ดหยังก็บ่เป็นหยัง ผู้เด็กเล็กเด็กน้อยอาจสิบ่เข้าใจ ผู้ใดอยากออกกำลังกายก็มาเด้อจ้า นี่ก็เป็นผลงานของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ผลงานสวยงามค่ะพี่น้อง ไหลาย อ้อมข้างอ้อมเอวเฮ็ดไว้ เป็นสัญลักษณ์ครั้งหนึ่งที่เคยมาสอนอยู่ที่นี่ แต่เพิ่นก็สอนหลายปีอยู่ค่ะพี่น้อง สี่สิบปีพุ่นละเกือบสี่สี่สิบปี สี่สิบกว่าปีค่ะที่อยู่โรงเรียนนี้ บ่เคยย้ายไปไสค่ะด้วยความรัก ความผูกพันเนาะค่ะเนาะ หลายๆอย่าง บรรยากาศยามมื้อเช้าสดชื่นค่ะพี่น้อง แต่มันก็สิมีใบไม้แน่ล่ะเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าหยังติเพราะว่าโรงเรียนเขาเพิ่นปิดเทอมเนาะ โรงเรียนปิดเทอมมันก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ ถ้าโรงเรียนเปิดเทอมแล้วก็ลูกหลานมาโรงเรียนมันก็สิสะอาดหูสะอาดตาแม่นบ่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดไปค่ะพี่น้องเฮ็ดให้มันแล้วพุ่นล่ะ เฮ็ดความบริสุทธิ์งานปูนก็มางานไม้ก็ได้งานเหล็กก็ได้เด้ค่ะคุณครูอนุพล ได้ทุกงาน ได้ทุกงานเลย หลังจากเอาปูนใส่เพิ่นก็สิ แลดแลดแลด ให้มันเนียนเนาะค่ะเนาะให้มันเนียนให้มันเรียบ เอาให้ลูกหลานได้ชม สวยงามบ่ค่ะพี่น้อง ปลาข้าวค่ะ ปลาข้าวใหญ่ค่ะคือขนาดเลย ฝีมือคอยเฮ็ดตอดไปเฮ็ดแบบละเอียดละออ งานปั้นค่ะ เสร็จแล้วเพิ่นก็สิใส่ ฟองน้ำ เคี่ยเคี่ยเคี่ยเช็ดเช็ดออกจ้ะ บรรยากาศเงียบกริบเลยค่ะพี่น้องโรงเรียนมันหยุดเนาะค่ะเนาะโรงเรียนปิดโรงเรียนปิดเทอม บรรยากาศเงียบกันโรงเรียนนักเรียนอยู่นี่ก็แตกแซวแซวแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นก็มาทำความสะอาดเฮ็ด จึงแล้วไปแล้วค่ะพี่น้อง เอาแล้วเนาะจ้า คลิปนี้ ขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ ผู้ใดถือใจก็ กดเข้ามาชมและกดติดตามแม่ติ๋มบ้านสวน YouTube ใหม่นี่เด้อค่ะ ฝากคลิปและก็กดถูกใจกดไลค์กดคอมเมนต์ให้แม่ติ๋มได้เด้อค่ะ คลิปหน้าแม่ติ๋มสิหาแนวดีๆมาสรรหาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้า